ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับพบกันกับฟ้าใสไรเดอร์ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับก็เช้านี้นะครับก็จะถึง NSR นะครับ 150RR สีแดงขาวคันนี้นะครับถึงคิวที่จะต้องส่งมอบนะครับให้กับคุณพี่ประการ นะครับส่งไปที่จังหวัดมหาสารคามยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะซื้อไปให้คุณพ่อใช้นะครับ ซึ่งก็ยังไงก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับเช้านี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ในก่อนที่จะส่งมอบแล้วกันนะครับถือว่ารถทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยผมให้ดูเลยนะครับเปลี่ยนยางนะครับคุณพี่นะครับบอกว่าเปลี่ยนยางให้ผมหน่อยนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะครับยางหน้ายางหลัง นะครับหน้าเป็น 90/80 นะครับ R17 นะครับส่วนหลังเป็น 100 นะครับทับ90 R18 นะครับผมก็เพิ่งเห็นว่า แม็กหลังของ NSR 2 ตัวเนี่ยสเปคมันแม็ก หน้ากับแม็กหลังมันไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือตามข้อมูลสเปคของ NSR นะครับอันนี้ไปเอาข้อมูลมาเลยแล้วก็ซื้อยางนะครับตามสเปคนะครับตามสเปครถเดิมเลยนะครับ นะก็จัดการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่พักเท้านะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีตรงไหนอีกล่ะนะครับแล้วก็ไล่ระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปสตาร์ทให้ดูกันเนี่ยนะครับสวยแค่สวยไม่สวยก็ดูเอาแล้วกันสวยจริงๆครับมันรถมันเดิมๆต้องบอกว่ารถมันเดิมๆจริงๆนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับนะสีขาวแดงนะครับ NSR คันนี้นะครับ ก็ นะครับขอบพระคุณนะคุณพี่ประการอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ เข้ามานะครับซื้อรถคันนี้นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าอันนี้ต้องบอกว่าซื้อไปให้คุณพ่อนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวนะด้านหน้านี่ชิลนะครับ เก็บดำเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับชิลด้านหน้านะครับ นี่ ตรงไหนอีก อื่นๆก็โดยรวมก็ถือว่า ค่อนข้างสวยงามนะครับสวยงามเลย นะครับเดี๋ยวมาฟังเครื่องเสียงเอ้ยไม่ใช่เครื่องเสียงเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นะครับก่อนที่จะส่งมอบนะครับ รถขนส่งมารออยู่แล้ว นะครับแม็กก็สวยนะครับแม็กสวยมากนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยชุดสีก็สวยเช่นกันนะครับสวยเช่นเดียวกันนะครับ มา เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ นะจริงๆลูกค้า หลายๆท่านที่มาซื้อรถเนี่ยเราก็ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับเป็นเพื่อนกัน นะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับได้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับเทสระบบไฟก่อนเลย นะครับไฟเลี้ยวนะครับ Test ให้ดูทีละอย่างแล้วกันนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ สองข้างเลยที่บอกว่าจะเก็บจะแก้งานให้เรียบร้อยไฟสูงนะครับ นี่นะครับกดให้ดู ไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟต่ำติดทั้งสองดวงนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ตรวจ รอบนะครับ เกจน้ำมันนะครับขึ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ เป็นวัดรอบนะครับอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย 1,200 รอบนะครับรอบเดินเบานะครับ 1,200 รอบ นะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยครับ นะครับเรียบร้อย นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณพี่ประการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรถไปถึงประมาณกี่โมงพี่
อันนี้ไปส่งที่ไหนครับ
มาสารคาม
โอ้โหลงผมหน่วยครับ น่าจะเย็นนะครับ
ได้นะประมาณเย็นๆนะประมาณเย็นๆนะครับก็เดี๋ยวจะไปถึงคุณพ่อนะครับคุณพี่ประการประมาณเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เบอร์ขนส่งไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะถึงประมาณกี่โมงเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวต้องวิ่งไปเอาของใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวไปตรง ท่าข้าม
อ๋อไปท่าข้าม
แค่นี้ครับแล้วก็ตีรถเลย
ครับ อ๋อไปอีกที่เดียวแล้วก็ออกเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคอ่ะเนี่ยแหละครับก็ โดยรวมนะครับของ NSR นะครับโอเค นะครับก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับในการหารถ มอเตอร์ไซค์นะครับมือสองสภาพสวยๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้จับเป็นเจ้าของนะครับรวมถึงมารีวิวนะครับสำหรับท่านที่สนใจรถนะครับให้ได้รับชมกัน ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามาอุดหนุนนะครับรวมถึง FC ทุกท่านนะครับที่ กิ้งก้างเข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับรู้สึกว่า นอกจากขายรถแล้วจะยังได้เพื่อนนะครับได้พี่ ได้ครูนะครับเพิ่มเติมนะครับถือว่าก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับก็ยินดีน้อมรับทุกคำติชมเลยนะครับ ใครที่เข้ามาให้กำลังใจก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่ ติดต่อเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับมาพูดคุยกันกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปหารถสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ